สวัสดีค่ะมากันต่ออีกคลิปเลยนะคะ คลิปสุดท้ายของวันเสาร์นี้นะคะเซลเอ็มพาชมรถนี่เลย ปรับราคาพิเศษวันนี้ค่ะ Toyota Camry คันนี้เครื่องยนต์ 2.0G ค่ะ ปี 2019 สีดำนะคะ สวยจริงๆ ตัว Minor Change นะคะ วันนี้จัดราคาพิเศษเลย ไม่พูดเยอะ 729,000 บาทค่ะ 729,000 บาทค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 102,400 โอ้102,000ค่ะเนี่ย 102,000 หน้าปัดนะคะตัวนี้คือขึ้นคือเตือนลมยางอ่อนค่ะ เผื่อลูกค้าตกใจว่า เอ๊ะสัญญาณไฟขึ้นคืออะไรนอนะคะ ภายในเขาเบาะดำ ตัว Minor Change นี้ อ่ะ โอเคค่ะ หน้าจอเขาจะเป็นระบบทัชสกรีนนะคะ นี่ลูกค้ากดดูได้เลยนี่ทัชสกรีนอ่ะเปิดไฟก่อน ไฟ ครบครันไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า ปรับได้ถึง8ทิศทางเลย หน้าจอระบบทัชสกรีนนี่ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay ได้เลยนะคะ ได้หมดเลย เบรกมือไฟฟ้าค่ะ และมีตัว charger ค่ะ จะอยู่ด้านในนะคะ รุ่นใหม่จะมีเป็น อยู่ด้านในตรงนี้ พวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย ตัวนี้ค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ อาจจะมืดนิดนึง ตัวนี้เป็นลายไม้ตัดกับสีดำนะคะนี่ โอ้สวยๆจริงๆโหเซลเอ็มยังอยากได้เลยค่ะ สวย มาดูสำเนาหน้าเล่มกันหน่อยค่ะ ปี 2019 เครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ สีดำนะคะ เลขไมล์แสนไม่มีผลค่ะ รถเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะ รับประกันเลยรถไม่น้ำท่วมไม่จมน้ำไม่ไฟไหม้ไม่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างค่ะ มาดูด้านหลังกันค่ะ เบาะยังไม่ช้ำเลยนะไม่มีช้ำเลย รถผู้บริหารรถหมดสัญญาเช่าของเราใช้น้อยค่ะ มีม่านนะคะ เพิ่มความเป็นส่วนตัว ทั้งสองฝั่งค่ะ แล้วก็จะมีม่านหลังไฟฟ้าด้วย มาดูด้านหลังกันค่ะ ขออภัยนะคะเซมมองไม่เห็น <laughs> จอดข้างในมันมืดนิดนึงค่ะ นี่กดอยู่ตรงด้านนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ อุปกรณ์นะคะ แล้วก็มีนี่ ยางอะไหล่ของเขามาดูค่ะ ด้านนี้กันหน่อยเดิมนะคะนี่ มีกาวซิลิโคนเขาอยู่ครบ ซ้ายขวาอยู่ครบนะคะเดิมๆเลยคันนี้ ยางอะไหล่แม่แรง ฉุกเฉินได้เลย ด้านหลังก็กว้างมาก เก็บของได้เยอะเลยได้เยอะจริงๆค่ะ จัดไปราคาพิเศษวันนี้ 729,000 บาทค่ะ 729,000 บาทพิเศษแล้วราคานี้พิเศษจริงๆค่ะเลขไมล์ 100,000 จัดเลยราคานี้พิเศษแล้วพิเศษสุดๆไม่มีที่ไหนพิเศษเท่าที่นี่แล้วนะคะที่รถดีเด็ดออโต้ค่ะรถจอดที่ RDD นะคะรถดีเด็ดติดกับไบเทคบางนาค่ะมาไม่ถูกนะคะโทรสอบถาม add ไลน์กันได้เลยส่งรูปให้เพิ่มเติมนะคะรถยนต์ปี 2019 เครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองนะคะประมาณ 9-10 โลลิตรค่ะยิ่งออกต่างจังหวัดประหยัดเลย 15 กิโลลิตรขึ้นแน่นอนค่ะ ราคานี้ที่นี่ที่เดียวนะคะรถดีเด็ดออโต้ค่ะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะดอกเบี้ยตอนนี้พิเศษมากๆเลยเริ่มต้น 2.79% ค่ะเรามีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับลูกค้าบอกว่าซื้อสดได้ไหมซื้อได้ราคานี้ไม่มีบวก VAT เพิ่มแล้วนะคะซื้อได้เลย 729,000 บาทถามว่าต่อรองราคาได้ไหมลูกค้ามาดูหน้างานนะคะคุยราคากันได้เลยค่ะ อย่างมีริ้วรอยเซลเอ็มเก็บงานให้ก่อนส่งมอบแต่คันนี้รอยน้อยนะคะแทบไม่ต้องเก็บงานเลยสีเดิมๆของโตโยต้าเขาเลยค่ะโอเคโหใช้ได้ยาวๆเลย โตโยต้าเนี่ยได้เป็นล้านโลอะค่ะหมุนอีกรอบนึงยังได้เลยนะคะ ใช้ได้กันอีกยาวๆค่ะตัว Minor Change ตัวนี้ แนวทรงสปอร์ตด้วยค่ะ ย้ำราคาอีกครั้งค่ะ 729,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ซื้อสดราคานี้ไม่มีบวกแวตเพิ่มแล้ว โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ลูกค้าอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์โทรสอบถามกันได้เลยค่ะ มีให้เลือกกันอีกมากมายนะคะ ตอนนี้กำลังจัดโปรกันอยู่เลย เดี๋ยวเดือนนี้จะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วย หากลูกค้ามองหารถที่เป็นรถขนาดเล็กนะคะ มีนะคะโอเคค่ะ วันนี้ 3 คลิปแล้วจัดให้เลย นานๆทีเซลเอ็มมานะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว